สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจณีขณะนี้ แล้วก็ทางเพจ Facebook Live ตั้มดั้มซิ่งขณะนี้ก็มาถึงแล้วนะคะเอาลงพี่ เอาลงพี่
เขาว่าอะไรอ่ะกูไม่มาให้เขาสอนกู
กับคราวกับคราว อ่าเดี๋ยวเอาของลงก่อนนะคะสภาพรถนะคะ <laughs> ถ้ามาที่นี่ไม่ต้องห่วง ประมาณนี้ อ่า ถ้ามาที่นี่จะประมาณนี้นะคะอ่ะยายเต้าของเรานี่ นี่ <laughs> ครับพอเป็นนี่
ลงมาพูดไปปลดเอาใครทั้งนั้นไหมอ่ะ
เอาไข่มาด้วยอ่ะสวัสดีครับ
ใครทั้งนั้น
ฮะ แม่อยู่หลังบ่
โอ้ยหำเอ้ย
เดี๋ยว
ลงรถเนี่ยไหนเอาเสียสู่ลงมานะ
มาถึงแล้วนะคะ อ่ะนี่นะคะ
หำใครกูมันแตกแล้วบ่หำ
ไข่ ไข่เหลือบ่
ใครอยู่พี่
ไข่เหลืออยู่
ขนมจีนล่ะลูก ขนมจีน
มาม่ามีไข่มีอะไร
ลูกขนมจีนมาสิคนสวย เอาทำไมไม่เปิดดาก
เอาเปิดดากสิเปิดดากให้แม่นะลูกโอ้ย
เปิดดาก เอาทำไมมันไม่เปิดไม่ออกล่ะตั้ม
โอ้ยเปิดดากให้แม่หน่อยลูกเปิดแรงๆสิ เอา นี่นะคะเราก็จะ
น้องน้องเอาเอาสังฆทานมาก่อน
เอา เอาสังฆทานไปให้พ่อ อ่ะ
เอามาเฮียแล้วเอามาเฮียซอย
นี่นะคะ เอาเอาทยอยออกมาลูกทยอยออกมาช่วยย่าอ่ะไปวันนี้ก็ผ้าอาบน้ำฝนมีธูปมีเทียนมี เครื่องสังฆทานนะคะนี่ ไป นู่นเนี่ยข้างในเอาออกมาหมดเลยตะกร้าตะกร้าเอาออกมาหมดเลยลูก เออตะกร้านั้นไม่ต้องตะกร้านี้เราไปวัดลานหินตัดแล้วเอาตะกร้าที่มีดอกบัวแล้วก็กับข้าวนู่นลาบหมูอะไรออกมาเอาลาบออกมานี่ เออ ลาบหมู กับต้ม แล้วก็น้ำเอาน้ำออกมาเลย น้ำเออน้ำขนออกมา เออขนออกมาตั้งตรงนี้แหละเดี๋ยวพ่อมาเอา
น้ำหมดเลยเหรอ
เช้าน้ำหมดเลยลูกน้ำหมดเลย ขนมา เอาน้ำมาหมดเลยเออเอาตั้งไว้เดี๋ยวพ่อมาเอา อ่ะ มาแล้ว แมนอยู่ยาตัวนั้นกับแมน อ่าลงมาเอาขอน้ำไปช่วยย่าอันนั้นอันนั้นของย่าสุกอันนั้นไปวัดมาแล้วไม่เอาอันนั้นไม่เอาเอานี้ เออไป ได้ทีละสองอันเลยบอกคุณนายโอ้แข็งแรงปึงปัง ซื้อเสื้อมาให้แต่นครพนมนะคะบังคับให้ใส่เมื่อเช้าไม่ยอมใส่ผ้าถุง ก็มาถึงแล้วค่ะ
ต้องมีแล้วก็เอาขนมเส้นมาไว้ทั้งที่ ทั้งที่ขนมเส้นกับน้ำก็
ของ ของหนู ของหนูของหนู
ตุ้มมันยังมันมาได้ยังไง
พระอาจารย์
ที่ถ้วยจานจานจาน
ไปก็ไป
ไปเดี๋ยวมัน
มี แม่ชีแม่ขาวมาไม่กี่ท่านนะคะ
ได้เวลา
มาหมดหรือบ่แม่นบ่
กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมๆกัน อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
มานี่แล้วมานี่แล้ว
ไม่ได้โอ้เจวุ่น
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
มานี่เรามานี่เรา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณกัมมนังนิติตัง
ภันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะสุติยันติตัสมาธิดังวิโสทะเย
สาธุอนุโมทนานะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องตั้มดั้มซิ่ง และทางศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจณี สำหรับคลิปนี้สาธุบุญสวัสดีค่ะ